กรมส่งเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ สหกรณ์รวมน้ำใจ คืออย่างนี้ครับ อยู่ๆตาแมนก็เป็นลมคาสวนผัก ดีนะที่ปูกับวุฒิมาเห็นเข้าก็เลยเข้าไปช่วย ก็นี่แหละครับ สวนผักของแกตั้งหลายแปลง แต่ด้วยทิฐิอยากทำคนเดียว แล้วเป็นยังไงล่ะครับ มาล้มหมอนนอนเสื่ออย่างนี้แล้ว ใครจะมาดูแลสวนผักล่ะเนี่ย
ตายหรือเปล่าวะเนี่ย
ตาแมนสงสัยจะตายซะแล้วมั้งเนี่ยตาแมนเฮ้ย
ยังเว้ย ยังไม่ตาย
โอ้แล้วเป็นอะไรอะเนี่ย
อืม
เป็นพายุมั้ง
เอาแล้วทำไมมันนอนเงี้ยว
อืม
เอาลุกขึ้นมาดิเอาเอาเอาโอ้ยตัวก็หนักด้วยนะ
อ่ะลุกลุก อุ้ย
เออ
เฮ้ยไม่ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งกับข้าไม่ต้องมายุ่งกับข้า
เออแล้วมันนอนเล่นทำไมอะ โอ้
บอกว่าไหวก็ไหวสิวะ
อ้าว
สวนผักของข้าเนี่ยข้าดูแลเองได้เว้ย
อืม
นี่เดี๋ยวกลับไปบ้านกินยานอนสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็หายแล้วโอ้ยคนอย่างข้าไม่ตายง่ายๆเว้ย เฮ้ยประเทศไทยไปไหนวะเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
นี่วุฒดูดู ทำเป็นอวดเก่งดูที่เนี่ย
เออ
แม้จะขอบใจสักคำก็ไม่มีเลย
ใช่
นี่คอยดูนะถ้าข่าวหน้าเจอนะจะไม่ช่วยหรอก
ใจเย็นๆนะครับปู แหมตาแม้นนี่ก็ช่างกระไรเลย เขาอุตส่าห์จะช่วยนะเนี่ย ก็น่าจะขอบอกขอบใจกันซะหน่อย งานนี้ปูกับวุฒิเคืองไม่เลิกครับ ไปเล่าให้เชษกับผู้ใหญ่ฟัง แล้วเชษจะว่ายังไง ไปดูกันเลยครับ
พี่ปูใจเย็นๆนะตาแม้นแกก็เป็นแบบนี้แหละ
ถ้าไม่เห็นว่าแกแก่แล้วเนี่ยข้ากับนางปูไม่ไปช่วยหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเองก็ใจเย็นๆไอ้เรามันคนบ้านเดียวกัน แถมยังเป็นสมาชิกสหกรณ์เดียวกันอีกด้วย มีอะไรมันก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็เอื้ออาทรต่อกันสิโว้ย
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
เอาอะไรอีกอ้าว
ตาแมนครับตาแมนไม่สบายนะครับ
เป็นอะไรอีก อ้าว
ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลครับ
อ้าวไหนว่ามันแข็งแรงนี่เฮ้ยไปดูมันหน่อยนะไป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 
เอาแล้วครับ ตาแม้นที่ว่าทรหดกลับป่วยเข้าจริงๆ แล้วทีนี้จะทำยังไงกันล่ะครับ ไหนจะฆ่าหมอ ไหนจะสวนผัก ตัวคนเดียวแบบนี้เนี่ยถึงคราวเคราะห์ของตาแม้นแล้วล่ะครับ เพราะเคยทำตัวอวดดีไปทั่ว คงไม่มีใครอยากจะช่วย โดยเฉพาะปูกับวุฒิไม่เชื่อไปดูกันต่อครับ
โอ้ พี่วุฒิวางค่อยๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ช้ำหมดหรอกเนี่ยไม่ใช่ของสวนเรานะแล้วถ้าเกิดราคาตกนะก็โดนด่าหรอก
จ้าจ้าเข้าใจแล้ว
เออ
เออตาแมนมาพอดีเลยมานั่ง
อ่า
เป็นไงตาแมน เห็นว่าเมื่อคืนไปนอนเล่นอยู่ที่โรงพยาบาลมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ่า ก็เตียงมันก็นุ่มดีนะผู้ใหญ่เพราะว่าเป็นเตียงที่สหกรณ์ของเราเนี่ยบริจาคให้โรงพยาบาลนะจ๊ะ ยังไงก็ต้องขอบใจพวกเราทุกๆคนนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยตาแมนไม่ต้องมาทำตาซึ้งหรอกเนี่ยถ้าไอ้เชษมันไม่ขอร้องอะนะในฐานะคนบ้านเดียวกันเป็นสมาชิกสหกรณ์เหมือนกันหรือว่ากลัวคนแก่แถวแถวเนี้ยไม่มีเงินจ่ายค่าหมอนะพวกฉันน่ะก็ไม่มาช่วยหรอก
อืม เออเอาละยังไงยังไงข้าก็ขอบใจพวกเองทุกๆคนเลยกันแล้วกันนะ โดยเฉพาะไอ้เชษนะ
เอา มัวแต่มองปลื้มซึ้งกันอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวของก็ส่งไม่ทันก็พอดีเอาช่วยๆกันหน่อยที่พวกเราปะโถเอ้ย
จ้าจ้า
ผิดคาดซะแล้วครับ ก็เชษเขาเล่นชักแม่น้ำทั้งห้าให้ปูกับบุตรและสมาชิกสหกรณ์เขาเข้าใจ และมองเห็นความสำคัญของการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือเอื้ออาทรกัน ทั้งต่อสมาชิกสหกรณ์ด้วยกัน ชุมชน รวมไปถึงสังคมที่สมาชิกสหกรณ์ควรจะร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์และคืนประโยชน์ต่างๆให้กับชุมชน ส่งผลให้ชุมชนของตนมีการพัฒนาที่มาจากความเอื้ออาทรและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจของเหล่าสมาชิกสหกรณ์ยังไงล่ะครับ รวมพลัง รวมใจให้สหกรณ์ไทยพัฒนา กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งเสริมสหกรณ์ไทย